ตามเพจ เพจเจเพจนี้ได้ไหมคะ เพราะว่าหลายคนไม่เห็นเพจเจเลย นะคะ ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมค่ะใครพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปก่อนหน้านี้นะคะ อุ้ยเก้าพันเก้าแป๊บหนึ่ง ทำไม อย่าอย่าอย่าถือสาอะไรเจ๊นะเจ๊แบบ คือไม่มีใครเห็นเพจเจ๊เลยอ่ะแค่คนกลับมาดูเจ๊ก็ดีใจแล้วอ่ะอุ้ยหนึ่งหมื่นคนหนึ่งหมื่นคนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะหนึ่งหมื่นคนนะคะขอให้วันนี้ทุกๆคนเฮงปังๆไปกับเจเด้อขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาดูนะคะ เฮงๆไปกับสายด่วนนะคะ โอเคมา อ่ะ นะคะก็คือรอบแรกที่เจให้ไปคือเลขนี้นะ รอบแรกที่เจให้ไปคือเลขนี้ทุกคนคงรู้เนาะ คือเลขนี้นะคะที่เจให้ไป นะคะเจปล่อยไปหลายวันแล้วนะคะก่อนหน้านี้นะคะสองศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดสองนะคะอันนี้คือที่เจปล่อยไปนะคะหลายคนอาจจะได้แล้วหรือยังไม่ได้ก็ดูไว้นะ แคปไว้พิจารณาก็ได้ค่ะอันนี้คือใบในใบที่หนึ่งนะคะถ้าใครว่าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะ โอเคเจได้ปล่อยเลขนี้ไปแล้วนะคะแล้วก็ แล้วก็นี่ค่ะอีกใบหนึ่งก็คือมีตัวเดียวค่ะห้าหกนะคะพอดีว่าเจ๊ไปทำบุญนั่งรถคันนี้ไปทำบุญค่ะก็เลยเอาเลขรถทะเบียนมาใส่นะคะจริงๆเป็นห้าเก้าเจ๊กลับหัวเป็นห้าหก นะคะอันนี้ก็คืออีกใบหนึ่งนะคะแต่ใครว่าเยอะไม่ต้องตามนะคะ โอเคก็คืออันนี้คือห้าหกนะเผื่อใครชอบนะคะเผื่อใครชอบนะคะอันนี้คือห้าหก ห้าหกของเจ๊แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นเลขน้องหมาเจ๊ค่ะเจ๊ให้น้องหมาจับนะคะหกเจ็ดสองนะคะ เจ๊ให้น้องหมาเจ๊จับนะคะหกเจ็ดสองเลขเหมือนเหมือนกันหมดเลยค่ะเจ็ดสองอะไรไม่เยอะหรอกถ้าถ้าดูจริงๆอ่ะนะคะก็คือเลขเลขเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะอันนี้คือเลขน้องหมานะเผื่อใครเห็นนะคะแล้วรู้สึกว่าชอบก็ลองตามดูนะคะ เลขปังๆนะคะเจ๊ให้ปังๆเสี่ยงโชคให้ นะคะอ่ะมา อันนี้คือสายด่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจริงๆอ่ะชอบหนึ่งเจ็ดนะแต่เห็นนางเพิ่งออกไปก็เลยไม่ได้ตัดลงมานะคะจริงๆอ่ะชอบหนึ่งเจ็ดนะคะแต่ว่าเห็นนางเพิ่งออกไปก็เลยไม่ได้ตัดออกลงมานะคะ หนึ่งเก้าเจเน้นหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเจ็ดแปดนะคะอ่านี่ก็คือเลขจะประมาณนี้นะคะ อืม นี่ค่ะจะประมาณนี้นะคะสายด่วนรัฐบาลไทยวงในเจนะคะ เจก็คือมีเลขแค่นี้ค่ะเจ๊กลับหัวให้เรียบร้อยเจ็ดหนึ่งเก้าหกหนึ่งเจ็ดกลับหัวให้แล้วค่ะนะคะถ้าเลขเยอะไม่ต้องตามนะคะเลขจะวนเวียนอยู่แค่นี้ นะคะแล้วก็ ออมสินเผื่อใครจะอยากเล่นนะคะ ออมสินเผื่อใครอยากตามนะคะเลขมีแค่นี้ค่ะ นะคะนี่เลขอันนี้คือเลขที่ได้มานะคะ ทำไมถึงเป็นสายด่วนดู คือเลขที่บ้านค่ะที่เจ๊ไปทำบุญมานะคะสองศูนย์เจ็ดได้มาได้ยังไงเจ็ดเก้าได้มาได้ยังไงนี่ค่ะ อันนี้คือที่มาของเลขค่ะ นี่แล้วนี่สายด่วนเก้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่งแปดเจ็ดนี่ค่ะจุดประทัดได้นะคะนี่คือที่มาของเลข ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ค่ะ เพื่อหลายคนชอบนี่เลขที่บ้านนะคะเจชอบมากนะคะเดี๋ยวถ้าเข้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ขอให้ตายายช่วยเมตตาลูกด้วยนะ ขอให้ตายายบ้านเลขที่ เจ็ดเก้าทับสองศูนย์เจ็ด นะคะช่วยเมตตาเลขเจนุกบารมีมหาเฮงขอให้เลขเจนุกเข้าสามตัวสองตัวด้วยนะยายตายายจ๋า วันนี้วันรัฐบาลนะคะยายตายาย สิบหกพฤศจิกายนนะคะยายจ๋าตายจ๋า ขอให้วันนี้เลขที่บ้านของตายายแตกสามตัวสองตัวเด้อ นี่ค่ะสายด่วน นี่ค่ะสายด่วน โอเคนะคะทุกคน เจนุขออวยพรอวยใจให้ทุกๆคนเฮงปังๆไปกับเจนะคะ เจ็ดสี่สี่ห้าเก้า